จากเหตุการณ์ในภาคแรกที่แก๊งขวานบิ่นลงเล่นน้ำจนมีพลังชีวิตเป็นอมตะและถูกวอลเตอร์ชวนให้ย้ายไปอยู่ที่ดาวแอนเทเลียโดยมีเพื่อนๆที่บ้านพักคนชราตามไปด้วยเป็นจำนวนมากตอนนี้เรื่องก็มาถึงภาคที่สองแล้วครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับทุกท่านกับผมนายขี้เมาเล่าหนังหนังที่ผมจะมาเล่าวันนี้มีชื่อเรื่องว่าโคคูนสองหรือสื่อชีวิตภาคสองส่วนภาคแรกหาดูได้ใน playlist ของผมเลยนะครับผมพร้อมแล้วผมเริ่มเลยนะครับหนังเริ่มที่บ้านพักคนชราในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กโรสจากไปในภาคแรกแต่เบอร์นี่ยังคงอยู่ที่นี่เขากำลังฝึกการถักพรมเช็ดเท้าเบอร์นี่ถักไม่เรียบร้อยจึงถูกครูผู้สอนตำหนิเขาทำหน้าล้อเลียนเพราะว่าทำได้เพียงแค่นั้นหลังจากนั้นในทุกๆวันเบอร์นี่จะมานั่งที่หลุมศพของโรสเพื่อพูดคุยกับเธอเบอร์นี่เล่าให้โรสฟังว่าเขาเป็นพลเมืองที่ดีทำงานหนักและจ่ายภาษีเต็มเมื่อก่อนเคยคุมโรงงานทอผ้าแต่ตอนนี้ต้องมานั่งถักพรมเช็ดเท้าเบอร์นี่บอกกับโรสว่าเขาคิดถึงเธอมากภาพตัดมาที่แจ็คกัปตันเรือจอมกะล่อนหลังจากที่เขาได้เงินก้อนใหญ่มาจากวอเตอร์แจ็คก็ออกเรือลำใหม่ใหญ่กว่าเดิมและเป็นเรือท้องกระจกเขาทำหน้าที่เหมือนไกด์ทัวร์พานักท่องเที่ยวชมขุมทรัพย์ใต้น้ำโดยแจ็คเป็นผู้บรรยายเองขุมทรัพย์ใต้น้ำดูยังไงมันก็ไม่ใช่ของโบราณนักท่องเที่ยวต่างพากันส่ายหัวแจ็คเห็นว่ามุกตันแล้วเขาจึงรีบสั่งให้ลูกน้องเอาเรือกลับเข้าฝั่งเพื่อส่งนักท่องเที่ยวสู่ร้าน gift shop ต่อไปจากนั้นหนังตัดมาที่บ้านเดวิดตอนนี้เขาโตเป็นหนุ่มแล้วเดวิดนั่งทำการบ้านปิดเทอมอยู่บนที่นอนโดยเปิดทีวีเอาไว้เมื่อซูซานกลับมาและได้ยินเสียงทีวีเธอจึงถามเดวิดเรื่องการบ้านทำให้เดวิดต้องรีบปิดทีวีแต่ปิดไปแล้วมันก็เปิดเองเป็นแบบนี้อยู่หลายครั้งเดวิดจะเดินไปถอดปลั๊กปรากฏว่ามันมีเสียงที่คุ้นหูออกมาจากทีวีนั่นก็คือเบนคุณตาของเขานั่นเองเบนบอกกับหลานว่าพวกแอนเทเลียนจะมาธุระที่โลกเบนและแมรี่จึงขอมาด้วยและจะมาเยี่ยมเดวิดเร็วๆนี้ทำให้เดวิดดีใจมากแต่เดวิดก็ยังกังวลเรื่องแม่เบนจึงแนะนำให้เขาบอกเธอไปตามตรงเดวิดลงมาด้านล่างรีบบอกเรื่องนี้กับแม่แต่เธอไม่เชื่อและจะให้เดวิดไปพบหมอซะงั้นเพราะซูซานเข้าใจว่าเบนและแมรี่จากไปตั้งห้าปีแล้วในท้องทะเลระหว่างที่ซูซานกำลังบ่นมีเสียงกริ่งดังเธอจึงเดินไปเปิดประตูบ้านภาพตรงหน้าทำให้ซูซานเกือบช็อกเพราะเบนและแมรี่มายืนตัวเป็นๆอยู่ตรงหน้าเธอ เบอร์นี่กลับมาที่ห้องพักเขากำลังเบื่อโลกและสิ้นหวังเบอร์นี่กำลังจะปิดสวิตช์ตัวเองแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะพัดลมเพดานรับน้ำหนักตัวเขาไม่ไหวมันจึงหลุดลงมาทั้งยวงจนเบอร์นี่ลงไปกองที่พื้นมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นการปิดสวิตช์ตัวเองจึงต้องหยุดลงเมื่อเปิดประตูน้ำตาเบอร์นี่ก็แทบไหลเพราะอาร์ตโจแอลมาและเบสมากันครบเบอร์นี่เข้ากอดทุกคนด้วยความคิดถึงแต่ก็ยังปากแข็งบอกทุกคนว่าเขายังสบายดีเบอร์นี่เปิดตู้ให้ดูข้าวของของทุกคนที่เขาเก็บเอาไว้เพราะหลังจากที่ทุกคนหายไปเจ้าหน้าที่จะเอามันไปทิ้งแต่เบอร์นี่เขาไม่ยอมเขาจะเก็บมันไว้เองจากเหตุการณ์ครั้งนี้เบอร์นี่ดีใจมากเพราะนึกว่าทุกคนจะกลับมาอยู่ถาวรและเขาก็จะไม่เหงาอีกต่อไปแต่ความจริงๆเพื่อนของเขามากันไม่กี่วันเท่านั้นโจอาสาที่จะเป็นคนบอกเรื่องนี้กับเบอร์นี่เอง เมื่อแมรี่กลับมาถึงบ้านก็รีบเข้าครัวและทำอาหาร เพราะที่ดาวแอนเทเลียไม่มีของแบบนี้ เบคอน แฮมเบอร์เกอร์ ไม่มีฮอทดอก ที่สำคัญไม่มีหมูกระทะ เบนดื่มกาแฟและเต้นรำกับแมรี่อย่างมีความสุข แต่แล้วก็ต้องสะดุดเพราะสายตาไปเห็นรถของเขาที่จอดคลุมผ้าอยู่ เบนรีบเข้าไปจับมันด้วยความคิดถึงตอนนี้กิจการของแจ็คมีทั้งเรือนำเที่ยวและร้าน gift shop ซึ่งทั้งสองกิจการก็ใช้ความกระล่อนเป็นตัวตั้งในการหลอกลูกค้า ขณะที่กำลังคิดเงินลูกค้า สายตาของแจ็คก็เห็นใครบางคนที่คุ้นตามาก เขามองเพื่อให้แน่ใจว่าตาไม่ฝาด ใช่คิตตี้จริงๆด้วย แจ็คเดินมาหาเธอเหมือนโดนกดรีโมท คิตตี้บอกว่าโคคูนกำลังอยู่ในอันตราย เพราะกำลังจะมีแผ่นดินไหว เธอจึงจะมารับกลับแจ็คมัวแต่ตะลึงจนคิตตี้ต้องถามว่าจะไม่กอดเธอเหรอ ทั้งคู่จึงได้กอดกัน แต่ก็ถูกขัดจังหวะจากเจลีน่า เพราะต้องการซื้อของจากร้าน gift shop ของแจ็คพวกชาวโลกที่มาจากดาวแอนเทเลียประกอบไปด้วยเบนและแมรี่ ทั้งคู่กลับไปพักที่บ้านของตนเอง โจ แอลมา อาร์ต และเบส แยกมาเช่าบ้านพักอยู่ต่างหาก เจ้าของบ้านพักเธอเป็นสาวใหญ่วัยเปรี้ยวอารมณ์ดี ชื่อว่าลูบี้ เป็นม่ายสามีจากไปแล้ว อาร์ตขอเช่าที่นี่หนึ่งอาทิตย์ แล้วจากนั้นเบนก็ขับรถมารับทั้งคู่เพื่อไปหาเบอร์นี่ที่บ้านพักคนชรา ร่างกายพวกเขานั้นดีมากๆ พลังชีวิตยังเต็มเปี่ยมเพราะเพิ่งกลับมา ต่างจากเบอร์นี่ที่อยู่โลกมาตลอด และยังคงใช้ชีวิตที่มีรายละเอียดเยอะเหมือนเช่นเคย เจ้าหน้าที่ศูนย์พยายามห้ามไม่ให้เบอร์นี่ออกไปข้างนอก เพราะเขามีโปรแกรมฝึกถักพรม เจ้าหน้าที่คนนั้นผลักอกของอาร์ต อาร์ตใช้แรงไม่มาก ล็อกแขนแล้วเหวี่ยงจนเขาล้มลงไป ท่ามกลางเสียงปรบมืออย่างสะใจของวัยรุ่นทั้งหลายจากนั้นแก๊งขวานบิ่นพาเบอร์นี่มาเที่ยวชายหาด ทั้งสามคนร่าเริงสุดๆ ในขณะที่เบอร์นี่เดินตามมาอย่างช้าๆ และมางุ่มงาหลากับการทาครีมกันแดดตามหลักการ แก๊งขวานบิ่นเล่นน้ำกันอย่างสนุกโดยไม่เหน็ดเหนื่อย จากนั้นก็ไปเล่นโยนบอลกับเด็กสาวๆวัยสะพรั่งต่ออีก ในขณะที่กำลังสนุกสุดเหวี่ยง เบอร์นี่ที่นั่งดูนาฬิกาอยู่หลายครั้ง ก็เดินมาบอกกับเพื่อนๆว่าควรจะไปกันได้แล้ว เพราะเขามีธุระที่ต้องทำ ทั้งแก๊งจึงต้องเลิกแบบสุดเสียดาย เบอร์นี่ต้องมาที่หลุมศพของโรสทุกวัน ซึ่งเพื่อนๆก็เข้าใจและมองดูด้วยความสงสารทางด้านของแจ็ค ตอนนี้เขาพาพวกคิตตี้มาจุดที่ไข่โคคูนถูกเก็บเอาไว้ ทั้งหมดลงไปในน้ำ เอาไข่ขึ้นเรือโดยแจ็คจะรออยู่ด้านบน การนำไข่ขึ้นเป็นไปอย่างไม่ยาก เพราะเคยทำมาแล้วตอนภาคแรก แต่ที่ดูจะไม่ดีก็คือ มีเรือของสถาบันสมุทรศาสตร์ปรากฏขึ้นใกล้ๆ พวกเขาพบไข่โคคูนและกำลังนำมันขึ้นจากน้ำหนึ่งใบ แจ็คเห็นแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ จึงบอกเรื่องนี้กับคิตตี้ จากนั้นแจ็คก็พาทั้งหมดมาที่สถาบันแล้วแอบเข้าไปด้านใน ด็อกถอดร่างมนุษย์ออกแล้วเข้าไปทางช่องระบายอากาศ แจ็คที่ชินกับเรื่องนี้แล้วเขาก็ยังตื่นตาทุกครั้งที่ได้เห็นร่างจริงแบบนี้ ในสถาบันไข่โคคูนกำลังถูกนำเข้าเครื่องสแกน ทุกคนคิดว่ามันคืออุกกาบาต แต่เมื่อซาร่าสแกนจนเห็นร่างที่อยู่ภายในก็ต้องตกใจ เพราะมันมีร่างที่เหมือนกับคนนอนขดเหมือนกำลังจำศีล ตอนนี้ความลับของโคคูนถูกเปิดเผยแล้ว แต่ก็เฉพาะที่นี่เท่านั้น เดวิดซ้อมตีลูกบอลและเขาก็ไม่เคยตีมันถูก ซึ่งก็แน่นอนว่าเขาต้องถูกเพื่อนๆล้อ และก็เป็นตอนที่เบนมารับซะด้วย เขาจึงได้ยินทุกอย่าง เบนจึงยกเลิกการไปหาเบียร์สดพร้อมแกล้มด้วยฮอทดอก เบนพาเดวิดมาที่สนามซ้อมและสอนเทคนิคการตีลูก จนในที่สุดเดวิดก็ตีโดนบอล มันช่วยสร้างความมั่นใจให้กับเขา แต่มันก็เป็นเพียงการซ้อมเท่านั้น เมื่อกลับมาถึงบ้านเบนต้องมานั่งให้แมรี่ช่วยนวดให้แต่สิ่งนี้กลับสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับทั้งคู่เพราะที่ดาวแอนเทเลียจะไม่มีใครเจ็บป่วยหรือตายจึงทำให้ทั้งคู่ไม่ได้รับการปฏิบัติต่อกันเช่นนี้มานานมากแล้วยามค่ำคืนแก๊งขวานบิดมาเต้นรำที่ไนท์คลับพวกเขาโหยหามันมากจึงเต้นรำกันอย่างมีความสุขแต่แล้วก็ต้องสะดุดเพราะสายตาไปเห็นเบอร์นี่ที่นั่งอยู่คนเดียวแบบเหงาๆเข้ากระดูกดำทุกคนอยากช่วยเพื่อนอาร์ตพูดขึ้นว่าเขาพบสิ่งที่จะทำให้เบอร์นี่ดีขึ้นแล้วนั่นก็คือรูบี้สาวเปรี้ยวที่ตอนนี้นั่งอยู่หน้าบาร์คนเดียวอาร์ตจึงชวนเธอมานั่งร่วมวงด้วยกันการสนทนาเป็นไปอย่างออกรสบรรยากาศดีมากๆเบอร์นี่มีมุกตลกสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนโดยเฉพาะรูบี้ที่เป็นม่ายมานานจนเธออดใจไม่ไหวดึงเบอร์นี่เข้ามาจุ๊บปากเบอร์นี่รีบเช็ดปากที่เปื้อนลิปสติกของรูบี้ออกพร้อมกับบอกว่าเขามีเมียแล้วและไม่พอใจมากที่เพื่อนๆพยายามแนะนำสาวอื่นให้ก่อนจะลุกออกไปจากโต๊ะรูบี้เองก็ปั้นหน้าไม่ถูกจึงลุกออกไปจากโต๊ะเช่นกันงานจึงกร่อยทันทีวันรุ่งขึ้นแอลมาวิ่งออกกำลังกายมีเด็กคนหนึ่งตกเครื่องเล่นจนมีรอยปูดที่หน้าผากแอลมารีบเข้าไปดูและแอบใช้พลังช่วยลดอาการบาดเจ็บของเธอครูจะพาเด็กน้อยไปหาหมอจึงขอให้แอลมาช่วยเฝ้าเด็กๆไว้แอลมาเรียกเด็กๆมานั่งรวมกันแล้วเล่าเรื่องดาวแอนเทเลียให้เด็กๆฟังเด็กทุกคนตั้งใจฟังเหมือนมีมนต์สะกดจนคุณครูแอบทึ่งตอนเช้าเบอร์นี่มาหาเพื่อนๆที่บ้านพักของรูบี้ รูบี้มีอาการเหวี่ยงเล็กน้อยพร้อมพูดจาท้าทายกล่าวหาว่าเบอร์นี่กลัวเธอแบบไม่แคร์จนเบอร์นี่ทนไม่ไหวรับคำท้าในการออกไปดินเนอร์กันในคืนนี้เมื่อเพื่อนๆมาถึงก็พาเบอร์นี่ออกไปนั่งกินฮอทดอกซึ่งเบอร์นี่ก็ไม่กินของพวกนี้อยู่แล้วอยู่ๆก็มีลูกบาสตกลงมากลางวงจนซอสกระจายอาร์ตโมโหมากต่อว่าแก๊งวัยรุ่นและเกิดการท้าทายกันจึงตกลงพนันสิบดอลในการแข่งขันบาสสี่ต่อสี่ใครถึงสิบเอ็ดลูกก่อนเป็นฝ่ายชนะการแข่งเป็นไปแบบวัยรุ่นเป็นต่อเพราะมีเบอร์นี่ในสนามก็เหมือนไม่มีสกอร์ไปไกลถึงเจ็ดต่อสองโจเองก็เริ่มมีอาการปวดท้องเพราะที่นี่คือโลกพลังชีวิตของพวกเขาค่อยๆลดลงส่วนเบอร์นี่ก็ยืนเป็นหลักกิโลคอยเชียร์เพื่อนๆสกอร์ไหลไปถึงเก้าต่อสองเบนจึงขอเวลานอกเขาบอกกับทุกคนว่าถึงเวลาเอาจริงแล้วทีมขวานบิ่นจึงเล่นกันแบบเข้มข้นสกอร์ไล่มาจนสิบต่อสิบเมื่อเบนตัดบอลได้เขารีบขว้างไปให้เบอร์นี่ที่ยืนอยู่ใกล้แป้นที่สุดเบอร์นี่เงอะงะอยู่สักพักก่อนที่จะชู้ตบอลลงห่วงไปแบบงงๆทำให้ชนะไปในที่สุดส่วนทางด้านเบส แมรี่ และแอลมาพากันมาลองเลือกชุดสวยๆอย่างเพลิดเพลินพวกเธอไม่ได้แต่งสวยกันมานานทั้งสามสาวเสริมสวยกันตั้งแต่หัวจดเท้าในระหว่างที่กำลังสนุกเบสก็วูบจนล้มลงไปสร้างความตกใจให้กับทุกคนเบสถูกนำส่งโรงพยาบาลเมื่ออาร์ตรู้ข่าวก็รีบมาหาด้วยความเป็นห่วงอาร์ตเครียดมากแต่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นดีใจเมื่อหมอบอกว่าเบสกำลังตั้งครรภ์ได้หกเดือนแล้วจากนั้นอาร์ตจึงพาเบสไปฝึกความพร้อมก่อนการคลอดโดยมีสายตาของคู่อื่นมองด้วยความทึ่งตอนนี้พวกนักวิจัยได้ทำการเปิดไข่โคคูนเป็นที่เรียบร้อยสิ่งที่อยู่ในนั้นยังคงปลอดภัยและแข็งแรงทางด้านคิตตี้และเพื่อนที่อยู่ไกลถึงเรือก็รับรู้ได้ถึงการที่ไข่ถูกเปิดออกพวกเขามองไปทางสถาบันด้วยความกังวลเพราะโคคูนต้องการพลังงานถ้าเปิดแบบนี้ต่อไปหลายวันเข้าเขาอาจจะตายก็ได้ วันนี้มีการแข่งขันเบสบอลระหว่างโรงเรียน เดวิดลงเล่นเป็นตัวตี วันนี้เขาตีลูกบอลไม่ได้สักลูก มันต่างจากตอนที่เขาซ้อมกับตา หลังจบเกมตาสอนเดวิดว่า เพราะเดวิดฟังคนอื่นมากไปว่าจะตีไม่ได้ เดวิดจะต้องฟังตัวเองให้ได้มากกว่าว่าเราจะต้องตีได้ เราต้องตีได้เพราะไม้อยู่ในมือของเราเองวันนี้โจมาพบหมอเพราะหมอมีเรื่องจะคุยด้วย หมอถามถึงเรื่องลูคีเมียที่โจเคยเป็นแล้วอยู่ๆมันก็หายไป แต่ตอนนี้มันกลับมาอีกครั้ง โจถามหมอว่าเขาเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ ซึ่งหมอก็ให้คำตอบเรื่องเวลาแก่โจไม่ได้ โจกลับมาถึงบ้านก็นั่งลงอย่างหมดแรง แต่ก็พยายามเก็บอาการไม่ให้แอลมาเห็น เธอเล่าให้ฟังเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ และจะได้รับการว่าจ้างให้สอนเด็กๆ โจสังเกตเห็นได้ว่าแอลมาเหมือนจะชอบงานที่ถูกเสนอให้เธอที่สถาบันซาร่าดีใจมาก ร่างเรืองแสงนั้นตอบสนองทุกอย่างได้ดี เธอตั้งชื่อเขาว่าฟิล นาฬิกาซาร่าส่งเสียงปลุกโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งมันก็เป็นฝีมือของฟิลนั่นเอง จากนั้นเข้าสู่กระบวนการทดสอบท่ามกลางนักวิทยาศาสตร์และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวง วิธีในการทดสอบก็คือเลือกกระดาษที่มีเครื่องหมายขึ้นมาโดยไม่ให้ฟิลเห็น และให้ฟิลเลือกให้ตรง ซึ่งฟิลก็ทำได้ทุกคำสั่งอย่างง่ายดายและในคำสั่งสุดท้ายฟิลหยิบมาโชว์ก่อนที่ซาร่าจะยกกระดาษขึ้นมาซะอีก มันแสดงให้เห็นว่าสมองของฟิลล้ำหน้ากว่าคน แต่แล้วซาร่าก็ต้องเซ็งเพราะเธอได้ยินแบรอนหัวหน้าของเธอคุยกับทางกองทัพว่า ต่อไปนี้ฟิลจะอยู่ในความดูแลของกองทัพ และพวกเขาจะย้ายฟิลไปในที่ที่ปลอดภัยเอง หลังจากนั้นซาร่าโวยวายกับแบรอนเธอเป็นห่วงฟิลเพราะถ้าเกิดเขาจะต้องพ้นจากการดูแลของเธอ และตอนนี้เธอสังเกตเห็นได้ว่าฟิลอ่อนแรงลงเรื่อยๆ คิตตี้กำลังนั่งเซ็งอยู่ที่เรือ แจ็คเดินเอากล่องของขวัญมาให้เพื่ออยากให้เธอผ่อนคลาย คิตตี้บอกขอบคุณพร้อมกับชมว่ามันสวยมาก ซึ่งแจ็คก็เห็นด้วยว่ามันสวย สวยอะแต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงขายไม่ออก คิตตี้ถามแจ็คว่าอยากจะสันถวไมตรีกับเธออีกไหม แจ็คไม่รอช้ารีบตอบว่าอยาก แต่การสันถวไมตรีแบบชาวโลกมันจะต้องมีขั้นตอนทั้งคู่จึงมาดินเนอร์กันในร้านหรูแห่งหนึ่ง ร้านนี้เป็นร้านอาหารฝรั่งเศส แจ็คสั่งแจ่วบอง in gravy มาทาน เมื่อคิตตี้ทานไปได้เพียงสองสามคำ เธอก็เริ่มมีอาการแปลกๆ ทั้งคำพูดและท่าทาง เธอบอกกับแจ็คว่าอยากจะเอาแจ่วบอง in gravy ราดเขาทั้งตัว ทำให้แจ็คตกใจจนมีดหลุดมือ แจ็คเริ่มผิดสังเกตในตัวเธอที่ปกติจะเป็นคนเงียบเรียบร้อย คิตตี้เริ่มหัวเราะและเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนในร้านก็เริ่มหันมามองแจ็คเข้าใจแล้วว่าอาหารจานนี้มีผลกับเธอ เขาดึงจานออก แต่คิตตี้ดึงจานกลับ ทั้งคู่ยื้อแย่งกันจนของในจานกระเด็นเกือบโดนโต๊ะด้านหลัง แล้วคิตตี้ก็ถอดร่างมโนของเธอพุ่งไปทั่วร้าน ร่างมโนคิตตี้พุ่งใส่ชายคนหนึ่ง เขาถึงกับเคลิบเคลิ้มจนตาลอย ร่างมโนลอยแบบไร้ทิศทางไปทั่วร้าน สร้างความเสียหายและแตกตื่นให้กับลูกค้า จนกระทั่งแจ็คพาร่างของเธอออกไปจากร้าน ทุกอย่างจึงสงบลง รูบี้ขับรถมารับเบอร์นี่ตามคำท้า เพราะทั้งคู่บอกว่าไม่มีใครกลัวใคร เธอพาเบอร์นี่มานั่งในร้านโค้งสุดท้ายมิวสิกผับ เบอร์นี่บ่นไม่หยุดตั้งแต่ย่างเท้าเข้ามา รูบี้สั่งพันคิวบามาให้ เบอร์นี่มีท่าทีไม่อยากดื่ม เขาจึงลองจิบจิบดู เมื่อจิบแรกคล่องคอ จิบสองก็ไม่ต้องใช้หลอด เขาเหวี่ยงหลอดทิ้งแล้วยกกระดกจนหมดแก้ว จากนั้นเรียกเด็กเสิร์ฟมาสั่งเบิ้ลทำให้รูบี้ถึงกับอ้าปากค้าง เฒ่าน้อยคนนี้มีเสน่ห์กับเธอจริงๆ เบอร์นี่นำทุกคนในผับเต้นรำอย่างออกรสชาติ จนมาถึงเพลงช้า เบอร์นี่ก็ยอมรับกับรูบี้ว่าเธอก็น่ารักเหมือนกัน แล้วก็เป็นฝ่ายจูบเธอ แต่สายตาของเบอร์นี่ก็มองไปเห็นโรสที่ไกลๆ เขาหยุดนิ่งและพยายามเพ่งมอง เบอร์นี่ปล่อยมือจากลูบี้รีบวิ่งตรงไปที่เขาเห็นโรสยืนอยู่แต่ก็ไม่มีลูบี้เดินมาหาและพูดว่าโรสตายไปแล้วแต่เบอร์นี่ยังมีชีวิตอยู่และควรจะมีชีวิตเป็นของตัวเองบ้างแล้วก็เดินงอนออกไประหว่างเข้านอนเบนรู้สึกได้ว่าแมรี่กำลังร้องไห้แมรี่เธอเริ่มสับสนระหว่างการมีชีวิตปกติบนโลกกับการไปอยู่บนดาวแอนเทเลียแบบอมตะเพราะตลอดเวลาห้าปีที่อยู่บนดาวแอนเทเลียเธอไม่มีโอกาสได้เห็นการเจริญเติบโตของเดวิดเลยตั้งแต่เขาแปดขวบจนตอนนี้เขาอายุสิบสี่แล้วแมรี่บอกเบนว่าเธออยากอยู่ที่นี่เพราะที่นี่คือครอบครัวของเธอเธอไม่อยากพลาดอะไรไปอีกแล้วแต่เบนก็มีเหตุผลอีกด้านเขาเห็นว่าทุกคนที่รู้จักบนโลกค่อยๆทยอยตายไปเขาไม่อยากเห็นตอนที่แมรี่จากไปเขาคงไม่สามารถทำใจได้กับการอยู่โดยไม่มีเธอโจทย์ใหญ่ของทั้งคู่ในตอนนี้ก็คือทั้งคู่ไม่อยากให้ใครตายจากกันแต่ก็ไม่อยากทิ้งลูกหลานเพื่อไปเป็นอมตะบนดาวแอนเทเลียเช่นกันเช้านี้คิตตี้ทำตัวเหมือนปกติแจ็คเดินเข้ามาเพื่อจะหากาแฟกินเมื่อคืนเขาไม่ได้นอนทั้งคืนเพราะกลัวตำรวจจะตามมาคิตตี้กำลังดูพิมพ์เขียวของสถาบันสมุดและคิดว่าจะแอบเข้าไปคิตตี้รู้สึกผิดกับเรื่องเมื่อคืนเธอบอกให้แจ็คหลับตาเพื่อดูอะไรบางอย่างแจ็คค่อยๆหลับและฝันไปเขาเห็นบ้านหรูหลังใหญ่มีรถสปอร์ตจอดหน้าบ้านมีสาวตั้งท้องพร้อมกับเด็กสามคนแต่ที่ทำให้แจ็คต้องแปลกใจก็คือเขาเห็นตัวเองเดินออกมาจากประตูในชุดหล่อนี่เขาเห็นครอบครัวตนเองในอนาคตหรือนี่ว่าแต่ว่าเจ้าสาวของเขาคือใครหญิงสาวใส่หมวกใบใหญ่จนปิดหน้าของเธอแจ็คสังเกตเห็นปานรูปหัวใจสีแดงที่หลังใบหูของเธอ ฟิลอ่อนแรงลงเรื่อยๆอาจเป็นผลมาจากการทดลองเมื่อวานซาร่าพยายามทำเป็นไม่สนใจเพราะกองทัพจะพาเข้าไปเร็วๆนี้คิตตี้และแก๊งขวานบิ่นประชุมกันเพื่อหาทางเอาตัวฟิลกลับมาเบอร์นี่แอบตามมาทำให้รู้ว่าพวกเพื่อนๆจะมาโลกเพียงไม่กี่วันเท่านั้นเขาเสียใจมากด่าเพื่อนก่อนเดินออกไปโจรีบตามไปคุยตอนแรกเบอร์นี่มีท่าทีแข็งกร้าวแต่เมื่อโจพูดว่าทุกๆคนก็มีความกลัวเบอร์นี่ควรจะลืมตาขึ้นและมองคนอื่นบ้างจะได้รู้ว่าทุกคนก็รู้สึกกลัวเหมือนกันทำให้เบอร์นี่เริ่มคิดว่าเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าเขาไม่ค่อยห่วงใครเอาแต่รอให้คนอื่นห่วงเขาเอลม่ามีความสุขกับงานดูแลเด็กๆวันนี้เธอพาเด็กๆมาเล่นที่ริมชายหาดเช่นเคยเด็กๆเตะฟุตบอลกันแอนโทนีเตะบอลกระเด็นไปที่ถนนมีรถกำลังวิ่งมาด้วยความเร็วเอลม่ารีบวิ่งไปเธอผลักแอนโทนีออกทำให้เอลม่าต้องถูกรถชนเองที่โรงพยาบาลเบอร์นี่รู้เรื่องเอลม่าถูกรถชนเขาเดินเข้ามาหาโจที่นั่งรอดูอาการของเอลม่าเบอร์นี่เข้าใจคำพูดเมื่อบ่ายแล้วเขาถามโจว่ามะเร็งที่โจหายมันกลับมาอีกแล้วใช่ไหมตอนนั้นหมอก็เดินมาพอดีหมอบอกว่าอาการของเอลม่าไม่ค่อยดีนักเธอคงไม่สามารถอยู่จนข้ามคืนนี้โจจึงขอหมอเข้าไปดูเธอเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อโจเข้าไปถึงเขารีบเอาพลังชีวิตของตนเองให้เอลม่าจนหมดเอลม่าค่อยๆรู้สึกตัวในเวลาไม่นานนักเธอลืมตาขึ้นมาและดีใจมากที่เห็นโจเป็นคนแรกแต่อาการของโจดูไม่ค่อยดีเอลม่าเข้าใจแล้วว่าโจทำอะไรลงไปในที่สุดโจก็ค่อยๆล้มลงสิ้นใจในอ้อมกอดของผู้หญิงที่เขารักที่สุดด้วยความเต็มใจเบนและอาร์ตพูดคุยกันหลังจากที่พวกเขาจะไม่มีโจอีกต่อไปอาร์ตคิดว่าพวกเขาไม่ควรกลับมาที่โลกแต่เบนตอบว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทางที่ดีคือเราต้องเตรียมรับมือมันแล้วทั้งคู่จะคิดถึงโจตลอดไป อาร์ตเองก็เริ่มจะลังเลในการจะกลับไปดาวแอนเทเลียอีกครั้งเพราะลูกที่กำลังจะเกิดมาเด็กน้อยจะพลาดหลายๆอย่างในชีวิตไปแต่เบสเธอกลับเห็นต่างเบสคิดว่ามันจะเป็นการดีถ้าเด็กน้อยเกิดมาในโลกที่ไม่มีการป่วยไม่มีความยากจนไม่มีสงครามและที่สำคัญอายุขนาดนี้กับการคลอดบนโลกมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเธออาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าลูกก็เป็นได้การกลับดาวแอนเทเลียจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดของทั้งคู่เบนและแมรี่เข้ามากล่าวลาเดวิดก่อนจะกลับดาวแอนเทเลียเดวิดให้ลูกเบสบอลที่เขียนว่าผมรักคุณตาแก่เบนเป็นที่ระลึกจากนั้นเบนและแมรี่ก็มากล่าวลาเพื่อนๆแอลมาตัดสินใจอยู่สอนเด็กๆที่นี่หลังจากสูญเสียโจไปแล้วเบอร์นี่และลูบี้จะคอยดูแลเธอแทนโจจากนั้นเบนพาแมรี่และเบสมาส่งที่เรือก่อนจะรับคิตตี้ขึ้นรถแล้วตรงไปที่สถานีสมุทรเพื่อช่วยฟิลอาการของฟิลตอนนี้แย่ลงเรื่อยๆโดยมีซาร่าคอยดูแลที่นี่มีการคุ้มกันอย่างแน่นหนาเบนสังเกตเห็นรถเจ้าหน้าที่วิ่งออกไปเขาขับตามไปทันทีรถคันนั้นขับมาซื้ออาหารพวกเบนรีบแอบขึ้นไปซ่อนบนรถเดวิดเขาก็แอบมาในท้ายรถของเบนด้วยเขาลงมาและขับรถเบนตามรถคันนั้นกลับไปที่สถานียามหน้าประตูแปลกใจที่เห็นรถไม่มีคนขับค่อยๆไหลมาจนชนรั้วพวกเขารีบออกไปตรวจดูทำให้เดวิดแอบเข้ามาได้เบนแอบเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนักวิจัยแล้วเดินตามหาฟิลส่วนอาร์ตเข้ามาในชุดเจ้าหน้าที่คิตตี้ถอดร่างคนออกแล้วรีบตามหาฟิลอาร์ตดูนาฬิกาเมื่อถึงเวลาที่วางแผนไว้เขาก็สับคัทเอาท์ไฟลงทั้งสถานีจึงตกอยู่ในความมืดสักพักไฟจึงกลับมาสว่างเหมือนเดิมแต่ที่แปลกไปก็คือร่างของฟิลหายไปจากห้องแล้วซาร่ารีบบอกทุกคนให้ช่วยกันหาเธอวิ่งมาเจออาร์ตเขารีบพาซาร่าไปอีกทางหนึ่งเพื่อเปิดโอกาสให้เบนอุ้มร่างฟิลหลบออกมาคิตตี้ก็แกล้งให้พวกนักวิจัยคิดว่าเธอคือฟิลเธอพาพวกเขาไปไกลจากเบนเบนรีบมาจนถึงประตูแต่ประตูกำลังจะปิดเดวิดมาได้ทันเวลาเขาช่วยเบนยกประตูจนพาฟิลออกมาได้ซาร่าตามมาทันเธอบอกให้เบนหยุดเบนหันไปและพูดว่านี่คือเพื่อนของเขาและเขากำลังจะพาฟิลกลับบ้านซาร่าที่เธอสงสารฟิลอยู่แล้วจึงยอมให้เบนพาฟิลหนีไปในที่สุดฟิลก็มาขึ้นเรือจนได้ภาคนี้เดวิดก็ตามมาอีกแล้วเดวิดบอกเบนว่าเขาอยากให้ตาอยู่ดูแมตช์เบสบอลที่เขากำลังจะแข่งเบนตอบแบบไม่ต้องคิดว่าเขาจะอยู่เพื่อดูหลานแข่งแมรี่ที่ได้ยินก็ดีใจมากเพราะเธอเองก็ลังเลกับเรื่องนี้มานานแล้วในที่สุดเบนก็ตัดสินใจแทนเธอสักทีผู้หญิงเป็นแบบนี้ทั้งโลกและแล้วยานก็มารับตามที่กำหนดไว้วอเตอร์ลงมาจากยานและทักทายกับแจ็คคนที่จะกลับด้วยคราวนี้มีเพียงแค่อาร์ตและเบสเท่านั้นซึ่งวอเตอร์ก็ไม่ได้ว่าอะไรวอเตอร์กล่าวเสียใจเรื่องโจจากนั้นชาวแอนเทเลียนและคู่ของอาร์ตก็ขึ้นยานกลับไปขณะเดียวกันเบอร์นี่ก็มาหาลูบี้ที่บ้านพร้อมดอกไม้ช่อใหญ่ตอนนี้เขาพร้อมจะลงเสาเอกกับเธอแล้วหลังจากกลับเข้าฝั่งแจ็คก็เก็บข้าวของบนเรือเขามองไปรอบๆด้วยความรู้สึกที่เหงาจนจับใจมีเสียงผู้หญิงขอความช่วยเหลือเพราะรถของเธอน้ำมันหมดซาร่านั่นเองแจ็คเดินเข้าไปอาสาให้ความช่วยเหลือพาเธอไปส่งปั๊มทั้งคู่คุยกันจนรู้ว่าซาร่าเพิ่งลาออกจากงานแจ็คคุ้นหน้าเธอมากๆซาร่าบ่นว่าคืนนี้อากาศหนาวแจ็คจึงรู้สึกตัวรีบเอาเสื้อแจ็คเก็ตคลุมตัวของเธอขณะที่คลุมเสื้อให้ แจ็คเห็นปานรูปหัวใจที่หลังใบหู เขาจึงมั่นใจว่าเธอคือผู้หญิงที่เขาเห็นในความฝันที่คิตตี้ให้เขาดู แจ็คมองท้องฟ้าเพื่อเช็คว่าคิตตี้แอบดูเขาอยู่หรือเปล่า แล้วแจ็คก็ชวนเธอไปดูท้องเรือกระจกของเขา แล้วหนังก็จบลงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ อยู่เพื่อเป็นอมตะแต่ไกลบ้าน ไม่ได้เจอลูกหลาน หรือจะอยู่บนโลกที่ใช้ชีวิตไปตามธรรมชาติ ได้เห็นสิ่งต่างๆ ผ่านเข้ามาในชีวิต มีของอร่อยๆให้ทาน ได้เห็นลูกหลานเติบโต มีคนใช้ให้ซักผ้าล้างจาน มีคนบ่นเราทุกวัน แต่ผมว่ามันคือความสุขนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ